เสน่ห์ร้ายลมรักตอนที่ 39 มะเหมี่ยวรู้สึกตื้นตัน ที่อินคำคอยช่วยเขา และไม่ทิ้งเขาไปไหน ผิดกับผู้ใหญ่หลายๆคนในวงการ ที่ถือโอกาสนี้เหยียบย่ำเขา อาจจะเกลียดเขาเพราะในตอนนั้นเขาหลงระเริง ในตอนนั้นน่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเขามีนิสัยยังไง มีแต่คนเยินยอ มีอินคำคนเดียวที่เตือนเขาอยู่ตลอด และก็ไม่เคยทิ้งเขาด้วย อีกคนหนึ่งก็ไม่พ้นพีพี คอยช่วยเหลือเขา แล้วเขาก็รู้สึกละอายใจมาก ที่คิดจะทำให้พีพีกับอเล็กเลิกกัน ทุกคนมาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล รู้แหละว่าที่มาเนี่ยเพราะจะปรึกษาแก้ปัญหาเรื่องของเขา เขาเองก็คิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ตัวต้นเหตุก็มาด้วยก็คือเวฟ หากเขาไม่จูบกับในเวฟคืนนั้นคงไม่เกิดเรื่อง เพิ่งจะรู้ตัวว่ามีคนเกลียดเขาขนาดนี้ แฟนคลับของเขาใจมากมายสักแค่ไหน ที่ยังคงสนับสนุนเขา แต่ก็ยังแพ้ผู้มีอำนาจในวงการบันเทิงที่เกลียดเขานัก ที่ยังคอยกระพือข่าวไม่หยุด เรื่องนี้มะเหมี่ยวต้องให้ความร่วมมือกับพี่ โดยการยอมรับซะว่าเป็นแฟนกับเวฟ ฮะ ต้องทำอย่างนี้ทางเดียวเหรอครับพี่ ใช่ แล้วเวฟล่ะ ตกลงไหม ตกลงครับ ในเมื่อผมเป็นต้นเหตุ ผมก็ยินดีรับผิดชอบ มันจะได้จบๆไปสักที มันไม่แค่นั้นนะสิ ในเมื่อเรายอมรับเป็นแฟนกับมะเหมี่ยว เราก็ต้องเล่นละครจบไปจนจบ จนกว่านักข่าว หรือไม่ก็เรื่องนี้จะเงียบ ทั้งสองคนนี้ว่ายังไง ถ้าเราแถลงข่าวแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราต้องทำจนกว่าเรื่องนี้จะเงียบไป แล้วก็ปล่อยข่าวมาอีกทีว่าเลิกกันก็ได้ และที่สำคัญ มันจะได้มีที่ให้มะเหมี่ยวได้ยืนบ้าง อย่างน้อยๆ ยอมรับซะ ปฏิเสธไปตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อ พี่อินคำว่ายังไง ผมก็ว่าอย่างนั้นละครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผม ผมเองตอนนี้จิตตกเอามากๆเลย ขอบคุณพี่อินคำมากนะครับ พีพีด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก มะเหมี่ยวรู้สึกอิจฉาพีพีที่กำลังมีเพลงเป็นของตัวเอง แต่เขาเนี่ยกลับดักซะแล้ว ถึงมีเพลงเป็นของตัวเอง แต่มันไม่มีความหมายอะไรเลย อิจฉาใช่ว่าจะไม่อยากให้พีพีได้ดี เพียงแต่วาสนาของเขานั้นดีกว่าพีพีนัก แต่กลับรักษามันไว้ไม่ได้ เพราะความหยิ่งผยองของตัวเอง เพียงแค่สะดุดหรือก้าวพลาดก็มีแต่คนพร้อมเหยียบย่ำ เป็นเพราะคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีของตนเอง มองหน้าของในเวฟ หมอนี่ก็ จะโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะในตอนนั้นเขาก็ปากไม่ดีทำให้หมอนี่โมโห แต่เขาก็ยังยอมขอโทษ ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือ แล้วนายล่ะอึดอัดหรือเปล่าที่ต้องมาแสดงละครเป็นแฟนของฉัน ไม่หรอกเพราะตอนนี้ฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ขอบใจอีกทีนะ แย่แล้วครับนักข่าวมาเต็มโรงพยาบาลเลย คิวเอ่ยขึ้น มันเป็นที่แน่นอนว่าต้องมีคนนายบอกแน่ๆเพราะคนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ตอนนี้มะเหมี่ยวยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ออกสื่อทั้งนั้น ไม่พร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจ แต่ถึงอย่างไรด้วยอำนาจของอเล็กก็ยังทำให้พวกนักข่าวนั้นอยู่แค่หน้าโรงพยาบาลเท่านั้น ไม่ต้องห่วงนะพักให้สบาย ที่สำคัญน่ะให้เวฟอยู่ที่นี่ด้วย หากมีข่าวหลุดออกไป แล้วเราแถลงข่าวจะได้รู้ว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันจริงๆ เอาให้เนียนเข้าใจไหม เวฟ ดูแลมะเหมี่ยวด้วย ครับนาย ฉันคงต้องกลับแล้วมะเหมี่ยว พีพีขอบใจนะคุณอเล็ก พี่ก็ต้องกลับเหมือนกัน พี่อินคำจะไปเลยเหรอครับ ทำไมล่ะเรามีเว็บคอยดูแลอยู่แล้วยังไงก็ต้องสนิทกันไว้ ยังอยู่ด้วยกันอีกยาวๆเข้าใจไหม ทิฐินะลดลงบ้าง ครับพี่อินคำ เมื่อทุกคนกลับไปแล้วเหลือเขากับเวฟ แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฉันจะไปรู้เหรอ นายอยากทำอะไรก็ทำ คนเป็นแฟนกันก็ต้องเช็ดตัวให้กันได้ ใช่ไหม ฮะ นายจะเช็ดตัวให้ฉันเหรอ นายคิดจะฉวยโอกาสใช่ไหมเนี่ย หรือจะให้พยาบาลข้างนอกมาเช็ดตัวให้หรือจะทำเอง ฉันทำเองดีกว่า อย่าเลยให้ฉันทำให้นั่นแหละ เวลาใครมาแอบดูจะได้เนียนๆฮะ นี่นายคิดว่าจะมีคนแอบดูเราเหรอ มันก็น่าจะมีนะไม่งั้นจะมีข่าวของเราหลุดไปได้ยังไงล่ะ ว่าฉันมาเจอมะเหมี่ยวที่นี่ ก็ได้ก็ได้อยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นก็แก้ผ้าเอ้ยถอดเสื้อ นายเนี่ยพูดซะฉันตกใจหมด ตกใจอะไรทำยังก็ไม่เคยแก้ผ้า นี่พูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันเนี่ยไม่สบายใจอยู่นะ รู้แล้วน่าขอโทษ เว็บเช็ดตัวให้กับมะเหมี่ยว ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นสิ มะเหมี่ยวเป็นคนหน้าตาดีถ้าไม่รวมนิสัยแย่ๆก็ถือว่า ดีมากเลยไม่ได้ดีมากธรรมดาดีมากๆนี่นายจะถูอีกนานไหมตรงเนี้ย ตรงไหน ตรงหน้าอกฉันเนี่ย ถูจนผิวฉันลอกหมดละมั้งหรือจะหาเลข ก็ดีเหมือนกันนะถ้าให้หวยแม่นก็จะเอาแป้งมาทาลงหนาๆเลยดีไหม นายเนี่ย อ่ะยิ้มได้สักที ฉันไม่ชอบเลยนะไอ้ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ไม่ร้องไห้เนี่ย ทำหน้าตาแบบโกรธใครมาเป็นชาติและเกลียดฉันจะดีสักกว่าอีก นายเห็นฉันเป็นคนไม่ดีใช่ไหม ฉันยอมรับว่าฉันนิสัยไม่ดี มันก็มีบ้างนั่นแหละ ก็เป็นดาราดัง มันก็มีลืมตัวกันบ้างแต่เรานี่ลืมตัวแล้วแถมไม่ลงด้วยอ่ะ นี่นายจะด่าฉันอีกคนแล้วใช่ไหมเนี่ยอยากด่าก็ด่าเลยนะ เพราะฉันเองเนี่ยโดนมาเยอะแล้วอ่ะ ตอนนี้พรุนไปหมดแล้ว อะไรพรุนไม่เห็นมีเลยมีแต่ขาวโบ๊ะนี่ นายเนี่ยโอ้มีคนเข้ามา มะเหมี่ยวตกใจมากเพราะตอนนี้เขาสวมเพียงกางเกงและกางเกงนั่นน่ะมันก็หมิ่นเหม่ ขากางเกงก็ถกขึ้นมาเพราะเขากำลังจะเช็ดตัวให้ ทำให้เวฟนั้นกอดมะเหมี่ยวไว้ร่างใหญ่ๆบางร่างเล็ก ก่อนที่พยาบาลจะเห็นเข้าแล้วก็ตกใจ ขอโทษค่ะดิฉันขอโทษไม่คิดว่ากำลังผมเช็ดตัวอยู่คุณพยาบาลช่วยออกไปก่อนนะครับ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะมาใหม่นะคะ เมื่อเธอออกไปแล้วมะเหมี่ยวเองก็สะกิดเวฟ นี่เธอออกไปแล้วอ่ะนายเลิกกอดฉันได้แล้วอ่ะฮะ เหรอ กำลังดีเลย อะไรของนายเนี่ย นาย คิดอะไรกับฉันหรือเปล่าอ่ะคิดอะไรก็คิดอะไรเรา ก็ พยาบาลคนนั้นไง ตัวปล่อยข่าวฉันดีเลยแหละป่านนี้นักข่าวข้างนอกก็คงจะรู้อ่ะว่าเราดูแลกันแบบสวีทหวานแบบอะไรเงี้ย เหรอ แล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นคู่รักไปนานๆไป เราจะรักกันไหมอ่ะถ้าเกิดเรารักกันจริงๆแล้วทำไงอ่ะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะนะ ตอนนี้คิดก่อนเลยว่า เราเนี่ย ต้องจูบกันไหมในวันแถลงข่าวฮะเราต้องจูบโชว์ด้วยเหรอ ก็เคยแสดงละครมาแล้วนี่ แล้วตอนเล่นละครจูบจริงหรือจูบหลอกล่ะ จะแสดงละครอีกครั้งนึงจะเป็นอะไรไป ฉันน่ะเป็นดาราฉันก็จูบจริงตลอดนั่นแหละ จูบหลอกคนดูเขาก็เชื่อที่ไหนเล่าแต่นายไม่ใช่นักแสดง ไม่เป็นไร ก็แค่สอนฉันมันจะไปยากอะไรก็จูบจริงใช่ไหมล่ะไม่ยากเลย ถ้างั้น เรามาซ้อมกันดีไหม มะเหมี่ยวยังไม่ทันอนุญาต เวฟก็จูบเขาแล้วแล้วจูบนานซะด้วย เป็นยังไง ดีไหม มะเหมี่ยวก้มหน้า ใบหน้าแดงระเรื่อ นี่มันไม่ใช่ละคร ไม่ใช่การแสดง และไม่ใช่อาการไม่พอใจ มันทำให้มะเหมี่ยวรู้สึกเขิน อ้าวเป็นอะไรไปเนี่ย หรือว่าไม่ดี นักข่าวอาจจะไม่เชื่อถ้าอย่างนั้นก็ต้องจูบให้ดูดดื่มใช่ไหม พอแล้วนายทำดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นในวันแถลงข่าว ถ้าเกิดเราต้องจูบกันฉันจะจูบแบบนี้ดีไหม แต่ก็คงไม่ต้องจูบกันหรอกมั้ง นายก็ไม่ต้องซ้อมแล้วด้วย ครั้งเดียวผ่านเลยเหรอ แสดงว่าจูบของฉันเนี่ยได้เรื่องใช่ไหม พอได้แล้วฉันนอนแล้วอ่ะ นายไปได้แล้ว ไปนอนตรงนั้นไง อ๋อ นึกว่าจะไล่กันซะแล้ว มะเหมี่ยวรู้สึกดีเมื่อเวฟมาอยู่เป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าจะถูกเขาแตะอ่างก็ตาม ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเวฟจงใจจะจูบเขา เลยเอาเรื่องนี้มาอ้าง เรื่องงานแถลงข่าว เวฟล้มตัวลงนอนแล้วก็อมยิ้ม ก่อนที่พยาบาลสาวสวยจะเข้ามาอีกครั้ง เธอเข้ามาพร้อมอาหารแล้วก็ยา ซึ่งครั้งแรก เธอจงใจมาแอบดูเขาแน่ๆ ขอบคุณมากครับ คุณพยาบาล จะอยู่ เก็บของพวกนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ดีกว่าค่ะ เชิญคุณตามสบายเลยนะคะ นี่คุณสองคนนี่น่ารักดีนะคะ ครับ ขอบคุณครับ เวฟพูดแค่นั้น ก่อนที่จะมาป้อนอาหารให้กับมะเหมี่ยว ฉันกินเองได้ นายเองก็วุ่นมาทั้งวัน นายไปพักเถอะ ไม่เป็นไร ให้ฉันป้อนเถอะนะ เพื่อใครมาเห็นเข้าเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าเรารักกันมาก นายเนี่ย อะไร เปล่า ป้อนก็ป้อนสิ ในขณะที่มะเหมี่ยวกำลังโดนกระแสโจมตีอย่างหนัก จากสื่อบันเทิงหลายๆทาง พีพีเองก็เริ่มมีอัลบั้มใหม่ ซึ่งอเล็กเองก็เป็นคนสนับสนุน ร่วมถึงพี่เขยก้าวทัพ อเล็กมารู้ทีหลัง หลังจากหึงแทบตายว่าก้าวทัพจีบน้องพีพี แต่พอรู้ว่าก้าวทัพเป็นแฟนของเชา พี่ชายของพีพีก็โล่งใจไปเปาะหนึ่ง หมอนั่นจริงจังเรื่องงาน เรื่องนี้เขารู้ดี แต่ไม่คิดว่าจะลงทุนเปิดค่ายเพลง เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ก้าวทัพกับอเล็กเจอกันเป็นทางการ สวัสดี ก็สวัสดีเหมือนกัน ฉันฝากแฟนฉันด้วย ไม่ต้องห่วงหน้า น้องเมียฉันจะดูแลเป็นอย่างดี ดูแลในฐานะน้องเมียนะ ฉันรู้หรอกนะ แกนี่ห่วงพีพีไม่ใช่เล่นนะ แต่ถ้าห่วงก็ไม่แปลกหรอก พีพีออกจะน่ารัก แล้วแกไม่คิดว่าถ้าน้องพีพีเกิดดังขึ้นมา แล้วมีคนอื่นมาจีบเนี่ย แกโดนแย่งไปทำไมวะ อีกก้าวทับ ปากแกนี่มันจริงๆเลย ฉันก็แค่เตือนไว้ คนที่รวยและหล่อกว่าแกก็ยังมีอีกนะ อย่างเช่นฉันเป็นต้นไง แต่แกหมดสิทธิ์แล้วอ่ะ ฉันหมายถึงอันหลังอ่ะ เรื่องความหล่อแล้วก็ความรวย เฮ้อ คุยอะไรกันอยู่ครับ น่าสนุกเชียว เชาเชาเดินเข้ามา พร้อมกับกาแฟทั้งสองแก้ว ให้กับน้องเขย ว่าที่น้องเขย กับแฟนของตนเอง ก็นิดหน่อยอ่ะ ไม่มีอะไร น่าสนุกจังนะครับ คุณอเล็ก ขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ให้พีพีได้ร้องเพลงอ่ะ พีพีมีความสุขนะครับ ที่ได้ร้องเพลง ผมรู้ครับ หลังจากนั้นอเล็กก็พาพีพีกลับบ้านน้องเหนื่อยจนทำให้พี่ต้องอุ้มขึ้นไปบนห้อง กินอะไรก่อนไหม อเล็กลงมาเตรียมอาหารให้กับน้องแล้วยกขึ้นไปให้น้องบนห้อง พีพีเหนื่อยมากใช่สิต้องใช้พลัง ขอบใจนายนะ ขอบใจอย่างเดียวไม่พอหรอก น้องจึงหอมแก้มอเล็ก ทำให้อเล็กถึงกับยิ้ม ยิ้มแบบมีเลสไนอีกด้วย อะไรอ่ะ กินอิ่มแล้วถ้าอย่างนั้นก็ออกกำลังซะหน่อยแล้วค่อยนอนเนาะ ออกกำลังยังไงอ่ะแสดงว่าอิ่มแล้วใช่ไหม คือ น้องถูกผลักลงบนที่นอนแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรทำด้วยความนุ่มนวลทุกขั้นตอน ตอนนี้พีพี รู้แล้วว่าอเล็กต้องการอะไร น้องจึงยอมพลีกายให้กับเขา ทำให้อเล็กเองถึงกับเหนื่อย แต่ที่เหนื่อยไปกว่านั้นก็คือน้อง พอเสร็จภารกิจน้องก็หลับไปในอ้อมแขนของเขา ทำให้เขาเนี่ยอดใจไม่ไหว จุ๊บน้องเบาๆทำให้พีพีลืมตาขึ้นมามองเขา อะไรเนี่ยยังไม่พออีกเหรอ พอแล้วพี่เหนื่อยจะแย่แล้วเราล่ะ เหนื่อยมากเลย ขอบใจนะ ขอบใจอีกแล้วไม่ต้องขอบใจหรอก เพียงแต่ว่าเราอ่ะอย่าไปชอบใครมากกว่าพี่ก็พอ จะไปชอบใครเล่า หลงรักนายตั้งแต่แรกเห็นแล้วมั้ง จริงอ่ะ ส่วนอาทิตย์เข้ามาตรวจคนไข้ซึ่งเป็นดาราดังก็คือมะเหมี่ยว จริงๆเขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก ดาราคนนี้กำลังเป็นข่าว เข้ามาตรวจแล้วก็เห็นแฟนของเขาจ้องมองตาไม่กระพริบ เหมือนกับว่าหวงมะเหมี่ยวมากๆ เขาเองก็ทำตามหน้าที่เข้ามาแทนหมอประจำที่เคยรักษาน้องก็เท่านั้น ขอบคุณคุณหมอมากครับ ครับ ทำใจให้สบายนะครับ ผมขอตัวก่อน แล้วผม คุณมะเหมี่ยวไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ ทำใจให้สบายนะครับถ้ามีอะไรก็เรียกผมได้ อาทิตย์ยิ้ม พอเขาขยับออกเวฟก็เข้ามา เขารู้ดีว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนของดาราดัง อย่างนั้นที่ว่า ดาราคนนี้ซุกแฟนไว้ก็คงจริงๆพออาทิตย์ออกไปจากห้องก็ตกใจเมื่อเห็นกล้องยืนหน้าทะมึงทึง อะไร ห้องนี้มันห้องดาราใช่ไหม ดารา ดาราใช่ใช่นายรู้ได้ยังไง ก็รู้นักข่าวอยู่หน้าโรงพยาบาลเต็มไปหมด ก็ ทำไมเข้าไปตรวจนาน อ้าว ก็ไม่นานนะปกติดีทุกอย่างอะ แล้วในนั้นมีใคร นายจะถามทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าหึง เงียบไม่มีคำตอบจากก้อง ในนั้นน่ะมีแฟนของมะเหมี่ยวอยู่ด้วยฉันไม่ได้ไปตรวจมะเหมี่ยวคนเดียว นี่นายหึงฉันใช่ไหม นายไม่ตอบอีกแล้วไม่เป็นไรฉันคิดเองเออเองก็ได้ว่านายหึง เออหึงมานี่สิโอ๊ยเบาๆหน่อยสิ นายเนี่ยเคยคิดจะถนอมฉันบ้างไหมเนี่ย ก้องไม่ฟังดึงอาทิตย์มา ก็ยอมรับว่าเขาไม่เคยแสดงออก ว่ารักอาทิตย์ก็แค่ทำตามหน้าที่อาทิตย์อมยิ้ม เขาคุยกันอยู่นานจนกระทั่งก้องบอกให้อาทิตย์หอมแก้มเขา ซึ่งในตอนนี้เขาอยู่ในรถ พออาทิตย์หอมแก้มก้อง ก้องเองก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยเท่านั้น โหนายดีใจแค่นี้เองเหรอ ก็ดีใจ ดาราที่ชื่อมะเหมี่ยวนั่นน่ะ หล่อมากเลยนะ นี่นาย คิดว่าฉันสนคนหล่อเหรอ ก็เรามันรักใครง่ายนี่ เอ๊ะนายว่าฉันเป็นคนใจง่ายเหรอนี่ก้อง หรือไม่จริง มันก็จริง ไม่งั้นฉันจะชอบนายเหรอ ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เลย อย่าคิดว่าพูดอย่างนี้แล้ว ฉัน อะไรไหนลองว่ามาสิ เปล่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ในเมื่อเราไม่ใช่เจ้าของคนไข้ของดาราคนนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปบ่อยๆดูท่าก็ไม่เป็นอะไรแค่หลบนักข่าว นายรู้เยอะจังนะ ก็รู้สิ ก็ไอเวฟนั่นน่ะเป็นเพื่อนฉัน ฮะ เพื่อนของนายเป็นแฟนดาราอย่างนั้นเหรอ อืม คือว่าไอ้หมอนั่นน่ะ มันก็แค่เป็นข่าวไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆหรอก มีหน้าล่ะนายถึงได้หึงฉัน แต่นาย รู้ได้ยังไงเขาอาจจะเป็นแฟนกันจริงๆก็ได้นะ มองจากสายตาแล้วอ่ะฉันพอรู้อ่ะว่าเขา ก็ชอบกันอยู่ แต่ฉันเป็นเพื่อนไอ้เวฟเมื่อไอ้เวฟมันบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร พวกฉันเป็นกาดด้วยกันมา โอ้โห แต่สายตาฉันเนี่ยไม่พลาดหรอกนะสองคนนั่นน่ะ คงไม่ได้เป็นแค่ แฟนหลอกๆหรอกอีกหน่อยก็เป็นแฟนกันจริงๆนั่นแหละ คุณมะเหมี่ยวนั่นน่ะโคตรจะน่ารักเลยผิวนี่ละเอียดยิบเลย เลิกพูดจะทีได้ไหม แล้วก็เวลาเลิกงานก็ออกมาให้ตรงเวลาด้วยเดี๋ยวฉันจะมารับ เมื่อกล้องขับรถออกไปอาทิตย์ได้แต่มองยิ้มยิ้มตอนนี้เขารู้แล้วว่ากล้องก็มีใจให้เขาเหมือนกัน